พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ท้าทองกันเลย
เมื่อพูดถึงพลังงานธาตุทอง สิ่งที่นึกถึงสิ่งแรกๆคงหนีไม่พ้นลิง แล้วถ้าเราจะเที่ยวแบบเสริมดิถี ลิงต้องมีส่วนประกอบที่สำคัญแน่นอน เริ่มนึกกันออกแล้วใช่ไหมคะ ว่าเป็นที่ไหน พูดถึงลิงก็ต้องเป็นจังหวัดลพบุรีสิ เพราะมีลิงเยอะ ชื่อดังที่สุด แถมยังมีโต๊ะจีนลิงอีกต่างหาก สิ่งที่ลิงนั้นหวงแหนเป็นยิ่งนัก คือศาลพระกาฬ ถูกต้อง เทปนี้เราจะพาไปไหว้ที่ศาลพระกาฬจังหวัดลพบุรี สมาชิกรายการมันตะสยาม สามารถพกรูปหล่อพระกาฬ ไปสักการะขอพร เรื่องคดีความ การปราบ ศัตรู สุขภาพ สิ่งที่เราต้องการชนะได้ทั้งหมด ส่วนขากลับสมาชิกคงรอเคล็ดลับกันอยู่ใช่ไหมล่ะ สิ่งที่จะแนะนำนะคะ ในครั้งนี้ห้ามพลาดเลยของดีลพบุรี ไข่เค็มดินสอพอง เป็นพลังงานธาตุทองที่แข็งแบบเห็นได้ด้วยตา เมื่อนำไปประกอบอาหารจะเสริมพลังงานธาตุทองอีกด้วย ท่านที่ยังไม่มีรูปหล่อพระกาฬสามารถติดต่อเช่าบูชาได้ที่ เพจร้านพระเครื่องมีตังห้างพันทิพย์งามวงวานชั้นสอง เดี๋ยวธาตุน้ำจะเสียใจเทปหน้า ดิถีธาตุน้ำแน่นอนค่ะ